สวัสดีครับ พบกับผมม่อนสุปกรณ์และทีมงานเหมือนเดิมในช่วงของรายการเรื่องเล่านิทานพื้นบ้านนะครับ วันนี้นะครับ เราอยู่ที่นี่ครับ นี่คือวัดสิงห์ท่านะครับ วัดสิงห์ท่า อำเภอเมืองยโสธรจังหวัดยโสธรวันนี้ผมมีเรื่องที่จะเล่านะครับ ตามตำนานนิทานหลักๆ 2 เรื่องนะครับ ก็คือเกี่ยวกับสิงห์นะครับ สิงห์ตัวไหนกันแน่นะครับ คือตัวจริงของวัดสิงห์ท่านะครับ และประวัติและตำนานนะครับ ที่วิจิตรพิสดารและเรื่องเล่าต่างๆ เกี่ยวกับพระเจ้าใหญ่ที่เป็นพระประธานอยู่ด้านในนะครับ ชื่อพระพุทธสิงหฤทธิ์ปราบบ่วงมาร สิงหฤทธิ์คืออะไร ท่านปราบบ่วงมาร มารในที่นี้ในอุดมคติของชนโบราณ คือใครกันแน่ เรามาแกะรอยตามชื่อของพระองค์ท่านกันนะครับ เมื่อปีพุทธศักราช 2310 นะครับ เจ้าสิริพุนสารนะครับ เกิดขัดใจกับพระวอพระตาที่เมืองนครเขื่อนขันกาบแก้วบัวบานนะครับ ซึ่งก่อนหน้านั้นนะครับ เจ้าคำสูนะครับ เจ้าคำสูคือเครือญาตินะครับ อันนี้ผมขอเล่าคร่าวๆนะครับ คือเครือญาตินะครับของพระวอและพระตา ได้โยกย้ายอพยพถิ่นฐานออกมาจาก แต่ก่อนเขาเรียกว่าหนองบัวลุ่มภูนะครับ คือเมืองนครเขื่อนขันกาบแก้วบัวบานของพระวอและพระตา ย้ายมาแล้วครับ เดินทางรอนแรมมาว่ากันว่านะครับ ว่ากันว่า เมืองแรกที่ปักหลักปักฐานอยู่นะครับ คือบ้านสิงห์ตำบลสิงห์ อำเภอเมืองยโสธรจังหวัดยโสธรในปัจจุบัน แต่เผอิญว่านะครับท่านมาอยู่ที่นั่นนะครับ ก็เลยประพบพระพุทธรูปองค์หนึ่งนะครับ และพบสิงห์อีกหนึ่งตัวนะครับ เป็นสิงห์ขอมนะครับ เป็นสิงห์ขอม และตั้งชื่อวัดนั้นว่าวัดศรีธาตุนะครับ และมีชื่อเรียกว่าสิงห์ตัวนั้นว่าสิงห์โคกนะครับ คือเป็นพื้นที่โคกไม่มีแม่น้ำนะครับ อยู่ไปอยู่มานะครับ เกิดความแห้งแล้งนะครับ ประวัติย่อๆนะครับ ผมจะย่อมา เกิดความแห้งแล้งในหมู่บ้านนั้น และมีการเสี่ยงทายนะครับ เสี่ยงทายว่าควรจะโยกย้ายเมืองใหม่นะครับ ท่านก็ได้เสี่ยงทายปรากฏว่าเสี่ยงแล้วได้เดินมุ่งหน้ามายังจุดจุดนี้ครับ จุดจุดนี้คือตามที่คำเสี่ยงทายได้เสี่ยงทายไว้นะครับว่า ประมาณว่าจับมาแล้ว3ครั้งได้คำว่าอุตระแปลว่าสมบูรณ์บริบูรณ์มากดีมาก3ครั้งนะครับ ก็เลยย้ายมาจุดจุดนี้ปรากฏว่าย้ายมาจุดจุดนี้ก็มาเจอพระพุทธรูปเก่าเหมือนเดิมนะครับ และเจอสิงห์หนึ่งตัวมานะครับ สิงห์หนึ่งตัว เรียกว่าสิงห์ท่านะครับ คือตัวนี้จะติดแม่น้ำชีนะครับ ติดแม่น้ำชีแล้วก็จะมีท่าน้ำในท่าน้ำเรียกว่าท่าคำทองนะครับ ในสมัยก่อนนะครับ โอ้ย เอาเริ่มใหม่นะครับ เมื่อกี้ถึงไหนแล้วฝนตกครับ <laughs> โอ้ยฝนตกครับพี่น้องเอาผมจะเริ่มเล่าใหม่นะครับ ถึ <coughs> งท่าคำทองนะครับ พอท่านเจ้าคำสูนะครับ ได้เสียงทายแล้วได้จุดจุดนี้ว่าให้ตั้งบ้านเมืองนะครับ ก็ได้โยกย้ายราษฎรส่วนหนึ่งมาที่บ้านสิงห์ท่าแห่งนี้นะครับ และได้มาพบพระพุทธรูปนะครับ พระพุทธรูปองค์ใหญ่นะครับ แต่ยังไม่มีชื่อนะครับ ยังไม่ได้เริ่มการบูรณะ แต่พอถากถางไปนะครับ ปรากฏว่าเจอสิงห์อีกหนึ่งตัวนะครับ เจอสิงห์ขอมโบราณศิลปะขอมหนึ่งตัว สันนิษฐานว่านะครับ ก่อนที่ชนชาวลาวนะครับ หรือชาวล้านช้างจะอพยพมา พื้นที่แถบนี้นะครับ เป็นพื้นที่ของขอมทรงอิทธิพลมาก่อน พอขอมย้ายไปแล้วนะครับ เทวสถานของขอมซึ่งมีสิงห์อยู่นะครับ ได้รกร้างไปและมีชาวลาวอีกกลุ่มหนึ่งมาอยู่ก่อนแล้วนะครับ แล้วก็ได้รกร้างไป ถามว่าเพราะอะไร เพราะว่าเจอพระพุทธรูปใหญ่อยู่หนึ่งองค์มาก่อนแล้วนะครับ ซึ่งพระพุทธรูปองค์นี้นะครับ เขียนว่าประดิษฐานณวัดแห่งนี้ก่อนปีพุทธศักราช 2314 นะครับ ซึ่งเจ้าคำสูมาสร้างบ้านแปลงเมืองตรงนี้ก็คือปี 2324 นะครับ ซึ่งประดิษฐานก่อนแล้ว ซึ่งอาจจะมีชุมชนเคยอยู่มาก่อนแล้ว และทิ้งร้างไปเป็น100-200 ปี ถึงขั้นวิหารไม่เหลือเลยเหลือแต่พระพุทธรูปกับสิงห์หนึ่งตัวนะครับ กาลเวลาผ่านไปนะครับ ก็ได้สร้างบ้านแปลงเมืองกลายเป็นบ้านสิงห์ท่าณปัจจุบันแห่งนี้ เอาละอันนั้นเป็นเรื่องอดีตเป็นเรื่องประวัติศาสตร์ผมจะไม่ขอลงลึกไปนะครับ ผมจะพูดลงลึก2ตำนานนะครับ ที่เกิดขึ้นณจุดนี้นะครับ ก็คือสิงห์วัดสิงห์ท่านะครับ และองค์พระเจ้าใหญ่ สิงหฤทธิ์ปราบบวงมารดังที่ผมเกริ่นไปเมื่อกี้นะครับ เมื่อกี้ฝนตกแล้วรีบวิ่งขึ้นมานะครับ สิงห์อยู่ไหน สิงห์ตัวจริงอยู่ที่ไหนนะครับ ถ้าเราสังเกตเราจะเห็นสิงห์เนี่ยลายล้อมเต็มไปหมดเลยนะครับ ถามว่าสิงห์ตัวจริงของวัดสิงห์ท่านี้อยู่ที่ไหนนะครับ เอาละอันนี้สร้างใหม่แน่นอนนะครับ ผมอยากจะชี้ตรงสิงห์สองตัวนั้นนะครับ สิงห์สองตัวนั้นนะครับ เมื่อปี 2562 นะครับ ได้มีการสร้างขึ้นมาใหม่นะครับ สิงห์สองตัวนะครับ ตรงนั้นนะครับ โดยประธานการสร้างฝ่ายฆราวาสนะครับ ก็คือท่านพระท่านบุญธรรมเลิศสุขีเกษมนะครับ ท่านเป็นรองปลัดกระทรวงมหาดไทย ซึ่งเป็นอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรนะครับ ส่วนประธานฝ่ายสงฆ์ในการสร้างนะครับ ก็คือท่านพระครูอนุรักษ์บรดิตนะครับ เป็นเจ้าอาวาสวัดสิงห์ท่าแห่งนี้ และเป็นเจ้าคณะอำเภอเมืองยโสธรมหานิกายนะครับ มีการสร้างขึ้นมา2ตัวและอีกชุดหนึ่งอยู่ที่วัดศรีธาตุเพื่ออะไร เพื่อเชื่อมโยงตำนานระหว่าง2ชุมชนในอดีต แต่ก่อนอยู่ที่วัดศรีธาตุอยู่บ้านสิงห์และได้โยกย้ายมาที่วัดสิงห์ท่าแห่งนี้เลยสร้างไว้2ชุดนะครับ ท่านสร้างไว้2ชุด เพื่อเชื่อมตำนานระหว่างพี่น้อง2ชุมชนระหว่างกันโอเค2ตัวนั้นไม่ใช่แน่นอน เรามาสังเกตตรงนี้ครับ แล้วสิงห์ตัวไหนล่ะครับคือตัวจริงนะครับ ว่ากันว่านะครับ ว่ากันว่าในตำนานนะครับ ในตำนานนะครับ สิงห์ของวัดศรีธาตุบ้านสิงห์ครับ ถูกโจรกรรมไปนะครับ6ครั้ง6คราด้วยกัน แต่ทุกครั้งสามารถตามกลับคืนมาได้นะครับ ตามกลับคืนมาได้ ผมคิดว่าแล้วทีนี้เนี่ย ทางเจ้าอาวาสนะครับ ทางเจ้าอาวาสของวัดนี้แต่ก่อนนะอดีตเจ้าอาวาสนะครับ ท่านก็เลยนะครับ ฝังสิงห์ตัวนั้นนะครับ ไว้ใต้ฐานชุกชีขององค์พระประธานของพระเจ้าใหญ่สิงหฤทธิ์ปราบปวงมารองค์นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปชมนะครับ นี่คือด้านหลังพระอุโบสถนะครับ ด้านหลังพระอุโบสถเนี่ยก็จะมีประดิษฐานพระพุทธรูปปางเปิดโลกนะครับ ศิลปะล้านช้างนะครับ เป็นพระพุทธรูปโบราณกู้วัดมานานแล้วนะครับ ตามประวัติครับ และที่ท่านเห็นด้านหลังนี้คือด้านหลังของพระอุโบสถนะครับ จะเปิดเป็นประตูนะครับ จะเขียนว่าหลวงพ่อสิงหฤทธิ์ปราบปวงมาร ซ่อมลงรักปิดทองเมื่อปี 2514 นะครับ 2514 นี้เราคืออำเภอยโสธรจังหวัดอุบลนะครับ แต่วิหารนี้บอกว่าสร้างปี 15 ซึ่งปี 15 นี้ก็คือปีที่ได้สถาปนาเป็นจังหวัดยโสธรแล้วนะครับ วิหารหลังนี้ก็เลยมีลักษณะเป็นวิหารศิลปะประยุกต์นะครับ เป็นพระอุโบสถศิลปะประยุกต์ ผมจะเล่าอีกหนึ่งตำนานนะครับ คือชื่อนี้ครับ หลวงพ่อสิงหฤทธิ์ปราบปวงมารนะครับ มันจะมีตำนานอย่างไรนะครับ สิงหฤทธิ์เอาละสิงหฤทธิ์ก็คือสิงห์ที่มีฤทธิ์นะครับ สิงห์ที่ค้นพบนะครับ แต่คำว่าปราบปวงมารนี่หลวงพ่อปราบอะไร หลวงพ่อปราบอะไรในอุดมคติของชนล้านช้างหรือชนสมัยก่อน คนสมัยก่อนของเมืองยศทำไมถึงตั้งชื่อนี้ครับ ผมเคยได้รับฟังมานะครับ พระพุทธรูปองค์นี้พิเศษมากนะครับ คือหันหน้าไปทางทิศตะวันตก ลงแม่น้ำชีนะครับ ซึ่งโดยส่วนใหญ่นะครับ พระพุทธรูปนะครับ ส่วนใหญ่ที่ไปเจอมานะครับ ต้องหันหน้าไปทางทิศตะวันออก หรือทิศเหนือบ้างนะครับ แต่มีส่วนน้อยมาก และต้องมีความหมายว่าทำไมท่านจึงหันไปทางทิศตะวันตกและลงแม่น้ำด้านหน้านะครับ ด้านหน้าของพระอุโบสถ ถ้าเดินตรงไปจะเป็นแม่น้ำชี ตรงแม่น้ำชีจะเป็นคลองคุ้งน้ำนะครับ ด้านหน้าจะมีชื่อว่าท่าคำทอง เป็นท่าน้ำของเมืองยโสธรสมัยก่อน มีการค้าขาย มีการเดินเรือของชาวจีน ชาวไทยแต่ก่อนมีการค้าขาย โบราณว่านะครับ สมัยก่อนเขาจะมีความเชื่อกันว่าสิ่งไม่ดีไม่งามซากศพลอยน้ำมา ผีตายโหงลอยน้ำมา จะมาขึ้นที่ท่านี้ เพราะฉะนั้นจะต้องมีพระนะครับประจำเมืองที่มองไป และกันสิ่งไม่ดีนั้นขึ้นมานะครับ อันนี้ผมได้รับฟังมานะครับ เท็จจริงประการใดก็ต้องใช้วิจารณญาณนะครับ จะต้องมีพระพุทธรูปนะครับ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะต้องป้องกันสิ่งไม่ดีนั้นขึ้นมานะครับ แต่ก่อนนี้ท่านี้คึกคักไหมนะครับ ผมจะขอยกตัวอย่างนะครับ มีเรือนะครับ เรือสินค้านะครับ ที่ออกจากท่าคำทองแล้วไปล่มที่บ้านหนองหอยนะครับ แม่น้ำชีนะครับเขาเรียกว่าเป็นเรือกระแชงนะครับ ปัจจุบันนี้นะครับ ได้กู้ขึ้นมาและนำไปไว้ที่บ้านหนองหอยนะครับตำบลเขื่องคำอำเภอเมืองยโสธรนะครับ ก็สามารถเข้าไปชมกันได้นะครับ เป็นเรือกระแชงที่ขนข้าวนะครับ ว่ากันว่าขนข้าวจากท่าคำทองตรงเนี้ยไปขายที่ปากแม่น้ำมูลที่ห้วยแจระแมที่เมืองอุบลนะครับ แต่ก่อนเมืองยโสธรกับเมืองอุบลก็เป็นพี่น้องกันนะครับ เจ้าเมืองก็เป็นเครือญาติกันนะครับ แต่ก่อนนะครับ อีกที่หนึ่งนะครับสำหรับเรือโบราณเราสามารถเข้าไปชมได้นะครับ ที่พิพิธภัณฑ์เรือโบราณนะครับ ที่วัดบ้านเชียงเพ็งบ้านเชียงเพ็งตำบลเชียงเพ็งอำเภอป่าติ้วจังหวัดยโสธรอันนั้นก็เป็นเรือโบราณขนสินค้าอยู่ที่ลำเซบาย ก็สันนิษฐานว่าน่าจะมาค้าขายด้วยกันนี่แหละ แต่จมลงไปแล้วก็กู้ขึ้นมาได้ ปัจจุบันก็ไปรับชมกันได้นะครับ หลวงพ่อนะครับ มองไปทางทิศตะวันตก และมองข้ามแม่น้ำไปนะครับ อาจจะเป็นนี่ก็ได้ที่เป็นที่มาของคำว่าปราบปวงมารคือป้องกันสิ่งไม่ดีที่เรามองไม่เห็น ไม่ให้ขึ้นมาตามท่าเรือเข้ามาในเมืองยโสธรแห่งนี้นะครับ และอีกนัยยะหนึ่งนะครับ อีกนัยยะหนึ่งนะครับ เราอย่าลืมว่านะครับ สมัยก่อนนะครับ ตอนที่ผมเล่าไปต้นคลิปแรกว่าพระวอนะครับกับเจ้าสิริพระวอพระตากับเจ้าสิริบุญสารนั้นทะเลาะกันนะครับปี 2310 นะครับ เจ้าสิริบุญสารนั้นไม่สามารถตีเมืองนครเขื่อนขันกาบแก้วบัวบานได้นะครับ เลยไปขอความช่วยเหลือจากพม่านะครับ เลยไปขอความช่วยเหลือจากพม่าตอนนั้นเป็นอังวะอยู่นะครับ เป็นให้เขามาตีกระหนาบนะครับสองนครนี้นะครับ มาตีกระหนาบเมืองหนองบัวลุ่มภูของพระวอพระตา พระวอพระตาจึงแตกเมืองนี้นะครับ และพระตาเสียชีวิตในสนามรบนะครับ เป็นไปได้หรือไม่ว่าเขาจะถือคติเหมือนที่พระนอนวัดโพ พระนอนวัดโพนั้นตามคตินะครับ คือ หันหน้าเข้าวังแต่หันพระบาทไปทางทิศตะวันตก คือหันใส่พม่าตอนนั้นนะครับ อันนั้นเขาถือเคล็ดนะครับถือเคล็ดเราจะถือเคล็ดเหมือนเขาไหมนะครับ ตอนนั้นชนชาติที่น่ากลัวที่สุดก็คืออังวะเหมือนกันนะครับ หันไปทางทิศตะวันตกเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ผมโยงเข้ามานะครับเท็จจริงไม่ทราบขึ้นอยู่กับวิจารณญาณ และนี่ก็คือพระอุโบสถนะครับ ข้างในนี้จะประดิษฐานหลวงพ่อพระพุทธสิงหฤทธิ์ปราบปวงมารนะครับพ่อนะครับเป็นพระพุทธรูปศิลปะล้านช้างนะครับขัดสมาธิราบปางมารวิชัยก่ออิฐถือปูนนะครับ และสิ้นสุดตำนานของสิงห์วัดสิงห์ท่านะครับ มีเรื่องเล่าว่านะครับ สุดท้ายนะครับว่ากันว่าสิงห์ของวัดสิงห์ท่าแห่งนี้นะครับ ถูกฝังอยู่ใต้ฐานชุกชีของพระพุทธรูปองค์นี้นะครับ เพื่อนะครับเป็นการป้องกันการโจรกรรม เลยเป็นการปิดตำนานสิงห์วัดสิงห์ท่าชั่วนิรันดร์ครับผม และนี่ก็คือใบเสมานะครับที่มีความสำคัญอีกใบหนึ่งนะครับ เป็นเสมาแกะสลักหินทรายนะครับ ยุคทวารวดีที่เป็นรูปวงกลมในดอกบัวในวงกลมนะครับ ซึ่งมีใบเดียวในจังหวัดยโสธรที่ค้นพบนะครับ ลักษณะนี้นะครับ ผมจะพามาชมสิ่งก่อสร้างรอบๆวัดนี้นะครับ ซึ่งถือว่าด้านหน้านี้นะครับ เป็นชุมชนที่เก่าแก่ที่สุดในเมืองยโสธรคือตั้งแต่เริ่มแรกสร้างเมืองนะครับ สร้างเมืองมาสร้างวัดนะครับ เจอพระพุทธรูปและเจอสิ่งโบราณ และมาสร้างนะครับ ชุมชนเมืองแห่งนี้นะครับ ผมจะพามาชมนะครับ และนี่คือหอเจ้าพ่อมเหศักดิ์นะครับ ว่ากันว่านะครับเป็นหอที่สถิตของวิญญาณดวงวิญญาณของบรรพชนนะครับ คือเจ้าคำสูผู้ที่ก่อตั้งบ้านเมืองนี้ซึ่งย้ายมาจากนครเขื่อนขันกับแก้วบัวบาน และพระพิชัยราชขัตติยวงศาคือเจ้าฝ่ายหน้าคือพ่อของพระสุนทรราชวงศาเจ้าเมืององค์แรกนะครับ ซึ่งชาวยโสธรให้ความเคารพและศรัทธาท่านมากทุกครั้งนะครับที่มีประเพณีใหญ่ 2 ประเพณีก็คือ 1 บุญบั้งไฟนะครับ จะต้องมีพิธีบวงสรวงและบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์2งานสถาปนาจังหวัดก็จะมีพิธีบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่หอพระมเหศักดิ์แห่งนี้นะครับ ซึ่งเป็นการบอกดวงวิญญาณของบรรพชนให้รับรู้รับทราบนะครับผม และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับ อยู่ใกล้ๆกันก็คือ ศาลหลักเมืองจังหวัดยโสธรซึ่งพิเศษมากคือมี3เสานะครับในประเทศไทยว่ากันว่ามีแค่1จังหวัด คือยโสธรที่มี3ถึง3เสาฝนตกนะครับเราต้องมาขออาศัยบารมีท่านนะครับ <laughs> เอาละครับเมื่อกี้นะครับถึงศาลหลักเมืองเนาะศาลหลักเมืองนี้จะมี3เสาด้วยกันพิเศษมากนะครับมีแห่งเดียวในประเทศไทยนะครับว่ากันว่าท่านเจ้าคำสูนะครับท่านได้มาถึงจุดนี้ท่านได้ฝันนะครับท่านได้นิมิตว่ามีฟ้านะครับผ่าลงมาดังต้นไม้ใหญ่ด้วยกัน3ครั้งท่านเลยให้หมอดูนะครับทำนายทายทักว่าจะเกิดอย่างไรนะครับหมอดูได้ทำนายว่าอ๋อ ต้นไม้ที่จะทำมาทำเสาหลักเมืองเนี่ยมีเทวดาสถิตอยู่คือผีพระละงุมและผีพระละงำนะครับ ท่านก็เลยทำเป็น3เสาและเชิญดวงวิญญาณของพระละงุมและพระละงำมาสถิตอยู่ข้างนะครับข้างเสาหลักเมืองนะครับจึงเป็นที่มาของศาลหลักเมืองที่มีถึง3เสาซึ่งมีแห่งเดียวในประเทศไทยนะครับก็ได้รับการบูรณะเรื่อยมาและมีศิลปะทั้งไทยทั้งลาวทั้งจีนผสมผสานอยู่ด้วยกันเดี๋ยวเราจะพาไปชมนะครับ และนี่ก็คือศาลเจ้าพ่อหลักเมืองของจังหวัดยโสธรที่มีถึง3เสาที่ผมได้เล่าไปเมื่อกี้นะครับส่วน2เสานี้นะครับก็คือเสาที่สถิตของผีพระละงุมละงำนะครับถ้าเปรียบดังกรุงเทพนะครับก็จะเป็นเหมือนพระเสื้อเมืองพระทรงเมืองนะครับที่คอยปกปักรักษาลูกหลานนะครับส่วนเสากลางนะครับก็คือเสาหลักเมืองหรือหลักบ้านนะครับภาคอีสานเรียกหลักบ้านนะครับก็คือเสาหลักเมืองนะครับส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเสาของผีพระละงุมและพระละงำนะครับที่จะอยู่เคียงคู่กันมาตลอดนะครับ และนะครับยังมีโบราณสถานที่สำคัญเคียงคู่กับวัดสิงห์ท่าอยู่อีกหนึ่งอย่างนะครับก็คือเป็นเจดีย์นะครับเป็นเจดีย์ที่แบ่งเป็น2ตำนานตำนานแรกนะครับบอกว่ามีการสร้างพระพุทธรูปนะครับศิลปะล้านช้างซึ่งงดงามมากเป็นเนื้อสำริดนะครับแต่เมื่อประดิษฐานอยู่ในพระวิหารของวัดสิงห์ท่าแล้วเกิดไฟไหม้ใหญ่เมืองยโสธรในขณะนั้นนะครับ ไฟไหม้ใหญ่โหมหนักมากจึงทำให้พระพุทธรูปองค์นั้นหลอมละลายนะครับพระหลอมละลายแล้วนะครับจึงได้นะครับนำเศษชิ้นส่วนพระที่เหลือนะครับเอาไปไว้ <coughs> แล้วก่อเจดีย์ครอบไว้นะครับ ซึ่งคติแบบนี้นะครับผมจะขอยกตัวอย่างนะครับเป็นความรู้นอกเหนือจากจุดนี้ไปนะครับก็คืออยู่ที่กรุงเทพมหานครนะครับซึ่งนะครับเมื่ออยุธยานะครับเสียกรุงครั้งที่2ให้กับอังวะนะครับให้กับพม่านะครับพระศรีสันเพชรนะครับถูกทำลายนะครับที่อยู่ในพระราชวังหลวงนะครับ และท่านรัชกาลที่1นะครับท่านได้สั่งให้คนรวบรวมชิ้นส่วนของพระศรีสันเพชรทั้งหมดมานะครับชักลากมาไว้ที่วัดโพหรือวัดพระเชตุพนนะครับ แต่จะหลอมอาจจะ สร้างขึ้นใหม่ก็ไม่ได้เพราะเสียหายหนักมากท่านจึงได้ก่อเจดีย์ครอบพระศรีสันเพชรไว้ซึ่งได้ตั้งชื่อเจดีย์นั้นว่าเจดีย์พระศรีสันเพชรสดายานนะครับก็ถือเป็นการปิดตำนานพระศรีสันเพชรเหมือนกันกับพระพุทธรูปองค์นี้พาไปชมนะครับผม และนี่ก็คือเจดีย์ที่ผมกล่าวไว้ข้างต้นนะครับ จะอยู่ข้างวัดนะครับ นี่คือเจดีย์ที่ผมกล่าวไว้ข้างต้นว่าได้นำเศษพระพุทธรูปที่หลอมละลายจากไฟไหม้ใหญ่นะครับ มาไว้จุดๆนี้และก่อเจดีย์ครอบไว้นะครับ บริเวณแถบนี้ก็จะเป็นเมืองเก่ายศสุนทรนะครับ ก็คือจะมีตึกรามบ้านช่องนะครับ ที่มีบ้านนี้เขาอนุรักษ์ไว้นะครับ เป็นศิลปะนะครับสไตล์ฝรั่งเศส สมัยนั้นฝรั่งเศสมีอิทธิพลฝั่งแม่น้ำโขงฝั่งขวานะครับ ฝั่งซ้ายไม่ใช่เหรอซ้ายไม่ใช่เหรอซ้ายไม่ใช่เหรอ ชุมชนแถบนี้คือชุมชนนะครับที่อนุรักษ์บ้านเก่าไว้นะครับ ว่ากันว่านี่เป็นศิลปะสไตล์ชิโนโปรตุกีสนะครับแล้วก็คือเป็นศิลปะที่รับอิทธิพลมาจากฝรั่งเศสนะครับสมัยฝรั่งเศสครองเมืองลาวอยู่นะครับยโสธรจะอนุรักษ์ไว้ทั้งหมดเลยนะครับซึ่งเป็นย่านเมืองเก่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับ ถนนเส้นนี้ทั้งเส้นเลยนะครับ จะเป็นตึกเก่านะครับ
และก็จบลงไปนะครับในเรื่องราวของวัดสิงห์ท่านะครับ แล้วก็ตำนานของสิงห์หินแกะสลักศิลปะขอมที่หายไปไหนนะครับ ผมก็จะเล่าไปตามตำนานนะครับ และตำนานของชื่อพระพุทธสิงหฤทธิ์ปราบปวงมารนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับเท็จจริงประการใดเป็นตำนานเป็นเรื่องเล่านะครับ แต่สิ่งที่จริงๆก็คือความเป็นอยู่ของชุมชน ความเป็นอยู่ของชีวิตวิถีชีวิตของชุมชนและนะครับที่สำคัญที่สุดนะครับ ศูนย์รวมศรัทธานะครับที่ชาวยโสธรมีต่อองค์หลวงพ่อนะครับ วันนี้นะครับผมนะครับม่อนสุปกรณ์และทีมงานนะครับ ขอขอบคุณนะครับสำหรับผู้ที่รับชมนะครับ แต่วันนี้อาจจะอุปสรรคเยอะไปหน่อยนึงนะครับฝนตกแต่ก็ตั้งใจมาถ่ายแล้วก็เป็นประวัติคร่าวๆเรื่องเล่าคร่าวๆย่อๆนะครับ ย่อมากคร่าวๆนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นที่ไหนฝากติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ